เอออากาศนี้ก็แจ่มใสดีนะเนี่ยแหมมืดค่ำอย่างนี้ต้องไปหาอะไรกินซะหน่อย ผมได้ยินข่าวว่าเออเฮ้ยอุ้ยป้าโอ้โหไข่ไปดีเลยแหมชอบเลยคันนี้ อ๋อป้าโอ้ขอแหนมไม้หนึ่ง
โอ้ได้เลยหลานเอ้ยแหม
โอ้เสียงป้าก็ตอแหลเนี่ยแหมไม่ธรรมดา
อันนี้จ้ะแหมพ่อหนุ่มลูกรักอืม
โอ้ป้า
แหมดีดีดี
ก็ใช้ได้อยู่เนี่ย แต่ก็โอ้
เป็นไงอร่อยไหมลูกแหม
โอ้มึงจะถามอีกเหรอป้า เอาตีนไปกินป้า
อืมเต็มหัวป้าเลยลูกแหมเจ็บปะเนี่ยอย่าให้ป้าเห็นหน้าอีกนะลูกแหมเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้คันนั้นสวยเลยเนี่ยพี่โอ้โหพี่ขอยืมรถหน่อยแหมยืมรถหน่อยยืมรถหน่อยโอ้โหขอบคุณมากครับให้ที่ความร่วมมือดาวลมแป๊บ
Cinematic Orchestra on Ninja Tune Radio, followed by One Track Mind by Electronic Beats Maestro Rafferty,
มันดาว เบาะไม่ใช่เหรอวะ เออ ก็ ได้ยินว่านะแถวนี้น่าจะมีเอ่อ ค่ายมวยหรือค่ายนักเลงนะแหมผมจะไปสั่ง สอนมาซะหน่อยเอาเงินด้วย
aka Benjamin Stefanski.
เพราะว่าเป็น
And then we have another brilliant track from Lorn titled My Drum
อาชีพหนึ่งก็ ว่าเงินได้ เลย
โอเค
Machine.
โอ้โหไอ้แท็กซี่เฮ้ยสวัสดีครับพี่ รู้จักกันนะรู้จักกันอ่าเออ พี่สวัสดีโทษที แหมสีถลอกนิดนึงนะอ๋อ
อุ้ยใครมานี่ใครมานี่โอ้มาทำไมนี่โอ้
แม่ถึงเสื้อทีนะ โอ้ที่นี่เองเลยเนี่ย แหม
โอ้ยเอาไม่ถูแม่งแล้วไอ้ห่าเอ้ยแม่งเอ้ยทำให้กูตกใจอีกโอ้
มา พี่เอา เลิกถูทั้งนั้นเอากำ เอาไปดิพี่มา
อ้าวสวัสดี
วันนี้ผมมามวยโคครับพี่มา
อ่าได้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 
ว่าไงว่าไงอ่าหวัดดีหวัดดี
มากันเต็มเลยครับท่าน
อ่าสวัสดีวันนี้สวัสดีนี่เออมามา
จะเยอะไปไหนวะเนี่ยเออแค่สองคนเอง
มาสองคนก่อนอ่ะอืม
มาเลย อืมอืมเข้าไปหน่อยอืมมา
เดี๋ยวน้อง เอาพี่ก่อนเลยเหรอลูกโอ้จะลากไปไหนเนี่ยโอ้อย่าโอ้โห
มาซ้ำกันดีกว่า เอา
อืม
เอา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้เจ็บโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดไม่ทันนี่โอ้
ยังไงเนี่ย อืมอืม เอ้ย เอา
มึงนี่เกิดไปแล้ว
อืมใจเย็นรอบหลังอย่าตุยผมอย่าตุยอืมดมตีแล้ว
โดนกูอีก ล้อมอีกแล้วเอาไอ้โง่เอา
อืมลืมใส่รองเท้ามาพี่โทษที
อ่าอ่า
แหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนโอ้เจ็บอีกแล้วนี่โอ้ยกูเอ้ยไม่น่ามาเลยนี่
อืมมาอืมดมกองขยะหน่อยมาผม เวลาเวลาซ้ำตูแล้ว ขึ้นมาครับพี่
โอ้ยตายแล้วอย่าอย่าอย่าโอ้ย
ได้เวลาบินแล้วเอาติดสมัยแล้ว
หัวกูเลยเนี่ยโอ้
อย่าติดคนล้มอย่าซ้ำคนล้มอย่าซ้ำครับ
เจ็บโอ้ยอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
แหม
หวัดดีน้องหวัดดีผมไม่จะสองร้อยไหมลูก
โอ้โห มีตัวใหญ่มา เรียกแก๊งใหญ่ไปเลยเหรอ
มามามาโอ้ยตีนตีนมันอีกแล้วนะ
โอ้โห กูเอาคนแรกเลยอืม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 เสือกเหรออย่ามามีเกี้ยว
ไอ อีกแล้ว กูจิบอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้เจ็บอีกแล้วโอ้ตีนก็ตีน
ผมอืม อืมอืม มาทาลูกพัดอืม
เอาไปไปเลย
อืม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 นี่ก็ต่อยกูจังเสือกยิง
เจ็บไหมเนี่ย โอ้
อืมอืม
ขอตุยหน่อย
อย่าเฮ้ย
ขอตุยหน่อย
โอ้โอ้เสือกเออมานี่มา
โอ้ไม่น่าตุยเลย
รู้มานานแล้วอืม อืมพี่กูล่วงมาแล้วครับท่าน
เจ็บเลยคนนี้
อ
เออื
มเออ แหม
โอ้อีกแล้ว
เออ เออสโล อร่อยเลยตีนผม
เออวันนี้วันนี้วันนี้แหม
โอ้โหมาเป็นแก๊งครับ
กูลุมแล้วไอ้สัตว์เยอะไปไหน
จะเยอะไปไหนวะเนี่ย
อืม
โอ้โหพี่ใจเย็น
มึงนี่ก็เยอะจริงๆมา
มาทีละคนก็ได้นะ
มาเลย
มา
มามา
อืไม่กลัวผมมีรอยสัก
โอ้โดนกูอีกแล้ว
รอยสักช่วยได
กูมาแป๊บเดียวกูโดนแล้ว
้ นางเหนียวนะ
วันนี้ก่อนโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
อืมอืมอย่าเฮ้ย
โอ้ใจเย็นโอ้
โอ้
อืม
จุกเลยกู
สุดๆเลยพี่ใจเย็น
พี่ใจเย็นโอ้ข้างหลัง เกือบโดนแต่ก็โดนเอายังไง
เฮ้ย เดี๋ยวกูจับแม่งจับแม่ง
อัดโอติด
โอ้จับไม่ได้
หักหักหัก
โอ้
มึงก็ตรงนั้นดิต่อยมันกลับนี่ไอ้ห่าเอานั่นไปละหนึ่งคน
อืมพี่เสื้อขาวหลบได้ครับแม่เวลาเวลาบินแล้วโอ้โหสายปั่นพี่ตูนเป็นจริงแล้ว อืมอืม
เดี๋ยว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 ก่อนโอ้
อืม
จะมาต้องเป็นกู
กูเจ็บแทน
เอ้ย
อืมแต่กูเป็นกูกูไม่เจ็บ
เดี๋ยว จับจับจับต้องจับ
เอาใจเย็นเอาก่อนเนี่ยผมเนี่ยอย่ามารักตอนนี้ไอ้ห่า
เฮ้ย จับได้แล้ว จับได้แล้วเอาเอาดิเอาดิ
โอ้โหเหม็นรักแร้พี่
เอา เออ โดนกู
พี่ไม่จับนี่แน่นให้หนี
โทษทีพี่ ผมลืมทาโรออน
เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้งตั้งท่าก่อน
ไปเขาชนไก่มา
โอ้เจ็บอีกแล้วมึงเนี่ยโอ้ยมึงไม่บายเลย
ไปเขาชนไก่มาทีกูอึดเลย อืม ลอยตุ๋ยตุ๋ยอย่าพี่ตุ๋ย อย่าตุ๋ยผม
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มา ขึ้นมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วเวลาบินแล้วพี่
ผมบินหนีแล้วกู
สายปั่นพี่ตูนอีกแล้ว
อืม
มานี่
ใจเย็นน้องใจเย็นเยอะไปไหน
บาดขาลูกพัด
โอ้ย
อีกคนไหมพี่เอาไหมเอาไหมเออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ใจเย็นอ่าน้องใจเย็นโอ้
การทำไมเนี่ยมา ซ้อมสักหน่อย
โอ้น้องพี่จะไปงาน
นอนไหม
มา
แต่ง
พี่ตื่นขึ้นมา
มา
ใจเย็นๆโอ้โอ้ไม่ต้องไปแล้วงานแต่ง
ต่อ อีกเร็วกับ
ไปงานบวชดีกว่า
แม่ โอ
โอ้ย้เยี่ยมมากเลยน้องสุดยอด
แม่ใครจะสู้กูได้อีกแล้ว
เอาไปเลยเงิน
ไม่มีแล้วพี่
เดี๋ยวมาทำงานใหม่แล้วกันนะ
แม่วันนี้จะได้สักกี่บาทวะ โอ้ต้องหมื่นหนึ่งเยี่ยมไปเลยพี่น้องชาวไทยอ่ะ แม่ วันนี้ดาวลมสักทีอ่า วันนี้กลับบ้านไปดูนมเนื้อเอ้ยถุยกินเบียร์ดิอ่าสักสองสามขวดนะ แม่ไม่ได้เลยคนนี้โอ้พี่ โอ้
เอ้าใครว่าขวางทางวะ
กูขับผิดเลนเลยนี่เออ
อ๋อติ๊ก
พี่ ขอยืมมอเตอร์ไซค์อีกครั้ง
กูเกี่ยวอะไร